ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเมนูบราวนี่คีโตนะคะ ถือว่าเป็นเมนูนะคะสำหรับชาวคีโตที่อยากกินของหวานนะคะ แต่อันเนี้ยเราสามารถทำเองได้ง่ายๆนะคะ โดยมีส่วนผสมไม่กี่อย่างนะคะ โดยที่เราทำเองได้ที่บ้านนะคะ แต่ถ้าคนไหนไม่สะดวกนะคะ สามารถซื้อรับประทานได้ แต่อันนี้เรามั่นใจตรงที่ว่าเราทำเอง แล้วก็คือส่วนผสมทุกอย่างนะคะ จะ ไม่ผ่านจะไม่มีการปนเปื้อนใดๆเนาะ เพราะว่าเราทำเองทุกอย่างนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มนะคะ รู้จักวัตถุดิบก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างในการทำบราวนี่คีโตนะคะ อย่างแรกเลยที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ เราจะมี Chocolate หรือว่าโกโก้นะคะ ตัวนี้เราใช้ 85% นะคะของโกโก้ หรือว่าเพื่อนๆนะคะจะเลือกใช้ 100% ก็ได้นะคะ แต่อันนี้ถ้าเป็น 100% เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเขาจะมีปริมาณแค่ 100 กรัมนะคะ ตัวนี้ได้มาจาก โลตัสนะคะ โลตัสจะราคา 138 บาทนะ แต่ว่าถ้าท็อปเนี่ยจัดโปรโมชั่นจะเหลือแค่ 108 บาทนะคะ ส่วนเพื่อนคนไหนอยากไปตามที่ห้างไหนก็ลองไปดูนะคะ น่าจะมีทุกห้างเลยเนาะ โอเคค่ะ ส่วนประกอบที่ 2 จะเป็นเนยนะคะ อันนี้เราใช้ของ Anchor นะคะ ใช้แบบไม่เค็มนะคะ แบบนี้เนยแท้ 100% อย่างนี้นะคะ ไม่ผสมน้ำมันพืชนี่ค่ะ ของ Anchor ค่ะ โอเคค่ะ อย่างที่ 3 จะเป็น erythritol นะคะ จะเป็นน้ำตาลหรือสารให้ความหวานนะคะ ตรงนี้เราได้จากกรุงเทพเคมีค่ะ อันนี้สั่งจาก ชูปี้นะคะ ตัว Elite เนี่ยจะมีของฝรั่งเศสแล้วก็ของจีนนะคะ ก็ราคาก็จะต่างกันอยู่เนาะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดได้มาประมาณ 300 ต้นๆนะคะ แล้วก็บวกค่าส่งอะไรเนาะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งเลยก็คือแป้งแอลมอนด์ค่ะ ตัวนี้ อันนี้หนึ่งซองเนี่ยก็ 250 กรัม ใช้ได้หลายครั้งแล้วเราทำบราวนี่ไปประมาณ 3 ครั้งแล้ว แต่ก็ยังเหลือนะคะ นี่ แล้วก็ผงฟูค่ะ หรือว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตนะคะ ตัวนี้เราเลือกของจีนค่ะ ก็เป็นบริษัทกรุงเทพเคมีเหมือนกันนะคะ ใช้นิดเดียวค่ะเพื่อนๆตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหลัก 10 หรือ 20 บาทประมาณนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นผงกาแฟค่ะ อันนี้เป็นกาแฟที่บดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้เนสกาแฟนะคะ หรือ ใช้ตัวโกนะคะ ตัวนี้ใช้ของอะไรก็ได้นะคะ ว่าจะเป็นผงกาแฟเพราะเราใช้ไม่เยอะนะคะ ต่อไปจะเป็นผงโกโก้ค่ะ เราใช้ของดัชนะคะ ตัวนี้จะเป็นโกโก้ 100% นะคะ ดูจากตรงนี้ได้เลยนี่แหละ โกโก้ผง 100% นะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ขอให้เป็นโกโก้ผง 100% นะคะ อันนี้ใช้ชงรับประทานนะคะ ได้ทั้งจะชงแบบร้อนแบบเย็นแบบปั่นก็ได้นะคะ ของดัชค่ะ ตัวนี้จะมี 2 ขนาด ถ้าจำไม่ผิด อันนี้จะเป็นขนาดเล็กนะคะ ส่วนต่อไปจะเป็นเกลือค่ะ เราใช้เกลือ low sodium นะคะ ของ น่าจะเป็นของ Good Life ค่ะ ของ Good Life ตัวนี้นะคะ อันนี้หาได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ประมาณ 36-37 บาทประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นกลิ่นวานิลาค่ะ อันนี้เราได้จากท็อปเหมือนกันนะคะ น่าจะประมาณ 22 หรือ 16 บาทนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ไข่ไก่นะคะ อันนี้จริงๆไข่ไก่ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะว่าจะเป็นเบอร์ไหน อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ 1นะคะ อันนี้ได้มาจากแมคโครใช้3ฟองค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่ม ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอขยับนี้ไว้ก่อน โอเคค่ะเพื่อนตอนนี้นะคะ เราจะมาทำขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการเอาเนยนะคะ แล้วก็ตัว ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ หรือดาร์กโกโก้เนี่ยเอาไปเวฟนะคะ ให้เขาละลายก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเวฟนะคะ เราก็จะชั่งตวงก่อนนะคะ เราใช้เนยนะคะ เนยตัวนี้ 150 กรัมค่ะ อันนี้ก็เรา เปิดใช้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ เอาเนยออกมาใช้ก็ควรที่จะ ไอ้นี่ก่อนเนาะ เอาออกมาให้เขาละลายอยู่ในอุณหภูมิห้องตามปกติก่อนนะคะ แต่ว่าอย่านานเกินไปนะ เพราะว่าน้องละลาย ใช้ 150 กรัม นี่เห็นไหมอันนี้เราออกมานานนะคะ น้องก็เลยมีความ ละลายมากโข จริงๆเขาก็เป็นก้อน กลมๆแบบนี้นะคะ 150 นะคะ โอเคค่ะ เราได้ 150 เมื่อกี้ลงไปจับเนาะ เราได้ 150 แล้วนะคะ เราก็ จะมาแกะค่ะ ตัวดาร์กโกโก้หรือดาร์กช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เราใช้ในปริมาณ 100 กรัมนะคะ เท่ากับตัวเขาเลย หลังจากที่เราแกะแล้วนะคะ แกะแล้วเราก็จะมาปิดน้องแบบนี้ โอเคค่ะ หลังจากที่เรา ปิดน้องเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่ไมโครเวฟค่ะ ประมาณ1นาทีนะ ไฟที่เราใช้นะคะจะใช้700หรือ800ก็ได้แต่ว่า ถ้าเราใช้เวลา1นาทีแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยคือเราสามารถเปิดออกมาดูได้ตลอดว่าเขาละลายหรือยังนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปรอกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะหลังจากที่เรารอนะคะให้เนยละลายเราก็จะมาทำส่วนผสมกันนี้กันต่อค่ะใช้ไข่ไก่นะคะ3ฟอง ลงไปเลย จากนั้นเราใช้ตะกร้อมือค่ะ แล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือนะคะแบบนี้ตีๆ ก็พอน้อง แตกนะคะแบบไม่ต้องขึ้นฟูมาก โอเคค่ะก็จะได้แบบนี้เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูเนยกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่เราครบแล้วนะคะก็มาดูว่าเนย โอเคเลยเนยละลายแล้ว นี่นะคะแต่ถ้าเราเห็นว่าส่วนไหนที่เขายังไม่ละลายอ่ะเราสามารถใช้ช้อนนะคะคนคนคนมันได้เนาะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวดาร์กโกโก้เมื่อกี้นะคะก็ละลายไปแล้วละลายไปหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะหลังจากที่เราคนๆน้องนะคะให้เข้ากันดีแล้วกับ เนยนะทั้งโกโก้ แล้วก็เนยนะคะเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักน้องไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแป้งแอลมอนด์นะคะที่เราเตรียมไว้60กรัมนะคะอันนี้แก้วตวงตัวนี้มีน้ำหนัก5นะคะก็จะรวมเป็นประมาณ63 65ประมาณนี้นะคะ โอเค เราก็มาเทใส่ไข่เลยค่ะ แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันนะ ค่ะเห็นไหม ก็ค่อยๆทำค่ะไม่ต้องทำแรง ให้แป้งเขาแบบแตกตัวนิดนึงนะคะไม่ให้จับกันเป็นก้อน จากนั้นค่ะเราใช้น้ำตาลอิริทริทอลนะคะ ถ้าสูตรนี้จะเป็น ความหวานนะคะก็ไม่ค่อยหวานมากอันนี้เพื่อนๆสามารถลดปริมาณของอิริทได้เลยนะคะอันนี้เราจะใช้น้ำตาลนะคะอยู่ที่130 กรัมค่ะ ส่วนเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบปริมาณไม่หวานมากหรืออยากหวานมากกว่านี้นะคะสามารถเพิ่มเติมปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะ โอเคค่ะประมาณนี้เนาะ ไม่เป็นไร หลังจากที่เราตวงน้ำตาลแล้วนะคะก็เอามาใส่กับตัวแป้งแล้วก็ไข่ตรงนี้เลยนะ หรือถ้าเรานะคะอยากละลาย เร็วนะคะก็เอามาใส่กับตัว Chocolate นะคะกับตัวเนยที่เราผสมไว้เลยก็ได้ คนให้เข้ากันสักพักค่ะ จากนั้นเราก็เทตัวนี้ลงไปเลยนะคะเพื่อให้ความร้อนของดาร์ก Chocolate นะคะกับเนยช่วยทำให้น้ำตาลนะคะละลายเร็วเนาะ น้ำตาลอิลิตนะคะละลายเร็ว คนค่ะคนอีกรอบคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เห็นไหมคะว่าเรายังได้ยินเสียงของอิลิตนะคะที่อิลิตยังไม่ละลายเนาะก็คนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปสักพักเขาก็จะเกิดความหนืดนะคะอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเราจะใส่ส่วนผสมอื่นก็จะเป็นผงโกโก้นะคะเราใช้อยู่ที่15 กรัมตัวนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาใส่กับนี่เลย โอเคค่ะ จากที่เราใส่ผงโกโก้เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ ผงกาแฟค่ะ ผงกาแฟเราใช้1ช้อนชา ก็คือตัวนี้นะคะ1ช้อนชา ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็จะเป็นผงฟู ตัวนี้นะคะ ใส่ไปครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็จะเป็น เกลือ1/4ช้อนชา1/4ช้อนชาก็เป็นตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คนค่ะ นี่เห็นไหม โอเคค่ะ แล้วก็ใส่ผงวานิลา จริงๆเราควรใส่ไปตั้งแต่ ตอนใส่แป้งนะคะ อันนี้เราลืมเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็คนคนคน อีกรอบ เห็นไหมคะ ได้กลิ่นหรือเปล่าหอมแล้ว โอเคค่ะ หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะไปใส่พิมพ์กันเลยค่ะ พิมพ์นะคะ อันนี้เราใช้ขนาด2ปอนด์นะคะ ก่อนที่เราจะเทส่วนผสมที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ลงไป เราจะใช้กระดาษไขนะคะ รองตัวพื้นตรงนี้ก่อนนะคะ ฟึบ จริงๆถ้าเพื่อนมีผง มีพวกแอลมอนด์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะโรยหน้าได้นะคะ ปกติเราก็โรยแต่ว่ารอบนี้เราลืมนะคะ มันหมดพอดีเนาะ เราก็เลยจะไม่ได้แต่งหน้าเขานะคะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากที่เราลองกระดาษไขเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่สวยเท่าไหร่เนาะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนนะคะ จะใส่ไง โอเคค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ เราจะต้องไปวอร์มนะคะ หม้อก่อน อันนี้นะคะ เราใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ จะเป็นคล้ายๆหม้อย่าง อันนี้ก็ทำได้นะคะ เดี๋ยวเราไปวอร์มหม้อกันเลยค่ะ ในขณะที่เราวอร์มหม้ออยู่นะคะ เราก็มาเตรียมตัวนี้นะคะ โดยที่ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็มาเทกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่เราเทใส่หมดแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดแต่งหน้าเขานิดนึงนะคะ แล้วก็ อย่างนี้ เพื่อไล่ฟองอากาศออก แล้วก็ เกลี่ยให้หน้าเขาเท่าๆกันนะคะ ก็กะกะเอาเนาะกะกะเอาด้วยสายตานะคะว่า หน้าเขามีความเท่ากันหรือยัง โอเคค่ะ พอประมาณแล้วเนาะเราก็ นะคะเราก็จะใช้ส้อมนะคะเป็นตัวไล่อากาศอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ นี่นะคะ นะคะ แตะแตะแตะอย่างนี้ โอเคค่ะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปอบนะคะใช้ไฟที่160องศานะคะเวลาประมาณ25นาทีส่วนเพื่อนคนไหนที่ยังไม่แน่ใจว่าใช้ไฟเท่าไหร่เงี้ยคือเราสามารถเปิดออกมาดูได้ตลอดนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปอบกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดเตาอบนะคะอันนี้เราวอร์มแล้วเนาะเราเข้าไปเลย ปึ๊บ160เวลา25โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าหน้าตาของบราวนี่คีโตของเราจะเป็นแบบไหน นี่นะคะก็ถึงเวลาแล้วอันนี้เพื่อนสามารถเช็คได้เลยนะคะว่า ตัวเนื้อแป้งเนี่ยเนื้อของมันเนี่ยสุกหรือยังเนาะ โดยที่เราจะใช้ส้อมหรือใช้จริงๆถ้ามีไอ้ ไม้จิ้มฟันนะคะสามารถเสียบลงไปได้เลยนี่ถ้าไม่มีแป้งนะคะหรือไม่มีอะไรเยิ้มๆเนี่ยติดออกมาด้วยเนี่ยแสดงว่าน้องสุกแล้วอันนี้เรา เป็นรอยไม่สวยนิดนึงนะคะเพราะว่าเรา หยิบของใกล้มือเห็นไหมคะนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาลองผ่าดูนะคะว่าเนื้อของบราวนี่ของเราจะเป็นแบบไหนโอเคค่ะหลังจากที่เราเอาน้องบราวนี่คีโตของเราออกมาจากพิมพ์นะคะแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาลองผ่าน้องดูนะคะว่าเนื้อของน้องจะฉ่ำ มากมายขนาดไหน อันนี้นะคะเดี๋ยวเราแกะออกก่อนเนาะ นี่เห็นเนื้อน้องนะคะ โอเค เราก็หั่นแบบนี้ ปึ๊บ เราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ นี่ ก็ชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเอาชิ้นนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ ปึ๊บ โอเคค่ะ 1 2ไม่ออก ไม่ออก ไม่ออกด้วย นี่ค่ะ แทนแทน มันจะติดกระดาษไข ปึ๊บ ไม่เป็นไร ใช้มือช่วย อันนี้ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะ เป็นยังไงเอ่ย บราวนี่คีโต เรียบร้อยแล้วค่ะ เชิญรับประทานกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาทำบราวนี่คีโตกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ส่วนเพื่อนคนไหนที่มีคำถามที่สงสัยนะคะ หรือ ต้องการสอบถามตรงไหนนะคะ สามารถทิ้งข้อความในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หากคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะ รบกวนให้เพื่อนนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ติดตามก็ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ